แม่ดา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กานต์สินี มิลินจรูญพงษ์ผู้ถือลิขสิทธิ์นางสาวไทยจังหวัดชลบุรีและจันทบุรี คุณแหม่ม ลัสลินมาลีวัน ผู้อำนวยการกอง พร้อมด้วยสปอนเซอร์หลัก คุณหมอก๊อฟ ดร.นายแพทย์ชัยรินทร์ มิลินจรูญพงษ์เจ้าของ Milin aesthetics clinic และดร.เกษม ศุภสิทธิ์ ที่ปรึกษากองประกวด นำทัพสาวงามผู้เข้าประกวดนางสาวไทยชลบุรี และนางสาวไทยจันทบุรี ร่วมถ่ายแฟชั่น เพื่อเป็นการขอบคุณสปอนเซอร์ที่ให้การสนับสนุน รวมไปถึงให้น้องๆ ได้มาเสริมความงามที่ Milin aesthetics clinic รังสิตคลอง 7 ก่อนที่จะเข้าร่วมการเก็บตัวระหว่างวันที่ 6-8 พฤศจิกายน 2567 นี้
วันนี้แม่พาน้องๆนางงามนะคะ2จังหวัดนะคะจันทบุรีและชลบุรีมาที่คลินิกมิลินคลินิกเวชกรรมนะคะของคุณหมอก๊อฟค่ะก็พาน้องๆมาถ่ายนะคะถ่ายรูปก็ไปโปรโมทน้องในเพจแล้วก็มาขอบคุณสปอนเซอร์นะคะวันนี้และพาน้องมาเสริมความงามนิดนึงนะคะกลับไปวันที่6งานของเรานะคะจะเริ่มนะคะวันที่6ที่โรงแรมแปซิฟิกพาร์คนะคะศรีราชา ก็จะมีวันแรกก็มีการ ปฐมนิเทศน้องๆนะคะแล้วก็ มี sponsor talk นะคะในวันนั้นนะคะแล้วก็ตอนเย็นก็มีดินเนอร์นะคะแต่งตัวสวยๆงามๆนะคะมีเป็นแกบบี้นะคะอาหารยุโรปนะคะผู้เข้าร่วมงานก็จะมีแขกผู้มีเกียรตินะคะในจังหวัดแล้วก็น้องๆนางสาวไทยของจังหวัดชลบุรีและจันทบุรีนะคะแล้วก็น้องนางสาวไทยของเรานะคะที่ถือลิขสิทธิ์อยู่ทั้งหมด5จังหวัดนะเจอครั้งที่2แล้วค่ะวันนั้นเจอน้องครั้งหนึ่งพาน้องไปกลุ่มเล็กๆไปทานข้าวกับสปอนเซอร์นะคะตอนนั้นน้องปีนี้รู้สึกคุณแม่แล้วก็กรรมการคงจะตื่นเต้นนะคะคงตัดสินใจยากนิดนึงนะคะน้องมีความพร้อมนะคะแล้วก็มีความสวยเป็นแบบฉบับของตัวเองนะคะน้องทุกคนเตรียมตัวนะคะพร้อมมากๆนะคะตรงนี้รู้สึกดีใจนะคะที่เจอน้องๆในวันนี้แล้วก็รู้สึกนะคะตื่นเต้นแทนน้องๆนะคะที่ถึงวันจริงนะคะวัน final ของเรา
จากการที่ได้เห็นน้องๆรอบนี้เป็นรอบที่2แล้วนะคะน้องๆทุกคนมีความสามารถนะคะในแบบฉบับของตัวเองนะคะก็เชื่อมั่นนะคะว่าปีนี้จังหวัดชลบุรีและจันทบุรีของเรานะคะจะต้องติด1ใน5หรือ1ใน10หรืออาจจะเป็นที่1ของประเทศก็ได้นะคะ
ผมนายแพทย์เชลินนะครับผมก็ เป็นหมอเชี่ยวชาญด้านความงามนะครับผมก็ประจำอยู่มิลินคลินิกนะครับผมเนาะก็ที่นี่ก็จะรับ ปรับรูปหน้าด้วยโบท็อกฟิลเลอร์นะครับผมก็ถ้าในความเห็นของผมนะครับทุกคนมีความสวยเหมือนกันหมดนะครับผมแต่ว่า การที่ประกวดอันนี้ครับผมเนาะก็มันอยู่ที่ว่าใครจะเอาความสวยของตัวเองเนี่ยดึงออกมาได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าทุกคนมีหมดอยู่แล้วนะครับผมอยู่ที่ว่าเราจะแสดงมันออกมาบนเวทีได้มากน้อยแค่ไหนนะวันนั้น อย่างที่บอกนะครับผมเนาะก็บอกก็อยากจะมาดูแล ดังความสวยของน้องๆนะครับผมเนาะให้ดูดีในแบบของตัวเองนะครับผมเนาะไม่ได้แบบต้องเหมือนกันหมดทุกคนนะครับผมเนาะแต่ว่าเราก็จะดูแลเฉพาะตัวบุคคลนะครับผม
ไหนอะครับ
ก็หลักๆก็จะเป็นปรับรูปหน้าด้วยฟิลเลอร์นะครับผมหรือว่า เป็นลดริ้วรอยเช่นพวกใต้ตาร่องแก้มนะครับผมก็ หรือว่าจะเป็นการลดริ้วรอยอย่างอื่นเช่นโบท็อกซ์หรือว่าการรักษาผิวนะครับผมแล้วก็จะมีพวกเลเซอร์ในการ ลดจุดด่างดำด้วย
ผมดร.เกษมสุประสิทธิ์นะฮะ อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลพัทยาก็เป็นที่ปรึกษาของกองประกวดนะครับ แล้วก็ เหตุที่มา ช่วยงานตรงนี้ก็เนื่องจากเราเคยอยู่ที่ตะวันออกมาก่อนนะครับเคยรับราชการอยู่ที่ ชลบุรีหลายปีนะครับ แล้วเราก็คิดว่า เราอาจจะช่วยเรื่องของเรื่องกฎหมายหรือเรื่องกองประกวดอะไรได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของนางสาวไทยเราก็คงจะดู คุณสมบัติ ทุกมิติทุกด้านนะฮะ
ปีนี้นะคะก็ฝากน้องๆทุกคนที่เข้าประกวดนะคะทั้งจังหวัดจันทร์และก็ชลบุรีนะคะชลบุรีของเราปีนี้ได้เป็นเจ้าภาพใหญ่นะคะก็อยากน้องทำให้เต็มที่ค่ะอยากสักครั้งหนึ่งนะคะได้เป็นนางสาวไทยของประเทศแล้วก็ได้ไปประกวดที่ต่างประเทศนะคะอยากให้น้องๆทุกคน ฝันให้ไกลแล้วก็พยายามไปให้ถึงนะคะฝากน้องๆทุกคนด้วยค่ะ
ครับก็ฝากเวทีนางสาวไทยนะครับผมเนาะก็อย่างที่บอกนะครับก็ดึงความสวยในแบบตัวเองออกมานะครับบนเวทีนะครับผมแล้วก็ฝากมิลินคลินิกด้วยนะครับก็โบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมนะครับผมหรือว่าเลเซอร์นะครับผมใช้บริการได้เลยอยู่ รังสิตคลอง7นะครับ @มิลินแอสเธติกนะครับ LINE แอดนะครับ
ใช่ไหมหมายที่ด้วย
ค่ะ
สปอนเซอร์
ค่ะก็ฝากนะคะทุกท่านแล้วก็น้องๆนางงามทุกคนนะคะขอให้ทำให้เต็มที่นะคะเป็นแบบฉบับของตัวเองแล้วก็ฝากทุกท่านนะคะโปรดติดตามนางสาวไทยจังหวัดชลบุรีแล้วก็จังหวัดจันทร์ของเราด้วยนะคะรับรองว่าปังแน่นอนค่ะ
ก็ฝากมิลินคลินิกนะครับไว้กับในใจของทุกคนนะฮะแล้วก็เราก็จะทำกองประกวดของ นางสาวไทยชลบุรีให้ดีที่สุดครับ
ขอให้ทุกท่านนะคะอยากเชิญให้มาร่วมนะคะเป็นส่วนหนึ่งของการประกวดในครั้งนี้นะคะจังหวัดชลบุรีและจันทบุรีนะคะยังเปิดรับสปอนเซอร์อยู่นะคะ คือถามว่าสปอนเซอร์มีแล้วไหมมีค่ะแต่อยากได้เพิ่มนะคะคืออยากให้ทุกๆคนเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะจะมากจะน้อยแต่ก็ได้มีมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะยังไงก็ขอเปิดรับสปอนเซอร์นะคะยินดีต้อนรับค่ะ สนใจติดต่อได้ในเพจนะคะนางสาวไทยจังหวัดชลบุรีและจันทบุรีค่ะตามเพจ Facebook ได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ